โอเคครับ ผมเล่นก่อน stand van ครับ เป็นแมว
โอ้มาแล้วเจอครั้งแรกเป็นเขาจะเป็นอะไรดี
โอเคครับเริ่ม turn จั่วหนึ่งครับ assist
เอ้า
เป็นเกรด3 2ใบออเดอร์เกรด1 2ใบแล้วก็ฮิวกับเกรด2ครับ
โอเคเห็นแล้ว
เปิด5โอ้ตายละไม่มีแฮะ
อุ้ยเฉยๆเลย
ไม่มีไม่เป็นไร ตัดไงครับ
เหมือนเดิมเลยเอาเหมือนเดิมไปตลอดเลยได้เลย
ขึ้นกอง ขึ้นกองครับเอ้ยขอบ5น้องไม่ใช่ขึ้นกอง
ใช่5ใบตลอดเลยตลอดเลยง่ายดี
ได้ครับแล้วก็ออก2ใบเอาเป็นออเดอร์ออกกับ เกรด3ออกครับ แล้วก็ ride ครับตัวเริ่มจั่ว จากนั้นก็ set order ในมือครับ skill ของเมื่อ set set order ครับเมื่อเซตทิ้งมือจั่วได้ทิ้งครับจั่ว ผ่านเลยครับ
ตัว วินเก่า ตัวควิก แบทเทิลเลยวินเก่าเหมือนกัน16ที่มันการ2ใบที่สกิล
เข้าเลยเข้าเลย
ขี้ไหนขี้เอาแบบ
สองดำเกรด1เกรด3
เอาไปก่อน เปิด7มอเตอร์เบส แต่จะไปรับคุณโอ๊ต
ขึ้นกองท็อป4ครับ
โอเคเดี๋ยวทีนะ ปั๊บ แล้วก็หลังบูท โอเจ็ด จบเชิญ
เจ็ดขึ้น มือ เดี๋ยวคิดแป๊บนึงนะ หยิบออเดอร์เกรด2ขึ้นมือ แต่ยังไงเอ่ยท็อป5
ข้ามให้ต่อเลยง่ายดี ต่อเชิญเลย
โอเคแล้วก็เซตเลยเมื่อ set skill เมื่อแปะออเดอร์นะเมื่อลงเข้า order zone soul blast 1จั่ว ก็ใน turn ตัวเองเป็นซัมมอนเนอร์แถวหน้าบวก2,000
โอเค
จะทำอะไรไม่ได้อ่ะ van ตีเลย11,000 van
11,000เท่าไหร่เท่าไหร่
11,000 11,000
11,000มิดเลย23
โอเคได้เช็คที่พลังผ่านเลย
แล้ว ปัสดาทวินได18ทวินไดครับผม
ให้20,000เป็น2ได้
ได้ ทิกเกอร์ไม่ออกไม่ออกครับ2-1ผ่านเทิร์น
แต้มตัวหนึ่ง และเกรด3ครับ Excel 2จั่ว ตัวหนึ่งแต่หน้า skill ลงสนามแปะออเดอร์ในมือได้แล้วก็ถ้าแปะออเดอร์ในมือหรือหลุมก็ได้ถ้าแปะในมือได้จั่ว แปะจากมือครับแปะไปเกรด2แล้วจั่วเอ้ยแป๊บนึงนะ แปะเกรด3ก่อนดีกว่าแล้วจั่ว เกรด3บอกว่า soul blast 1เพื่อไล่เนาะแต่ว่าเพื่อเล่นแต่ว่าเราเอา skill มันไปแปะมันก็เลยไม่ต้องไม่เกี่ยวไม่นับ แล้วก็ไล่จากมือ soul blast จั่ว ตอนนี้แถวหน้าจะบวกไป4,000โอ้ยนี่6อ่ะคิดแป๊บนึงนะ ลงเทควันโด
ไอตัว set order สีเขียวคือครับเป็นเกรดอะไรเซตสีเขียว
ไออันนี้บอ
วางแล้ว
อันนี้เกรด3 ไม่แต่ยังเทคไม่ได้เพราะว่าใบในฝ่ายไม่ใช่เกรด3
โอเค โอเค
เทคแวนหรอคิดแป๊บนึงนะเทคแวน ถ้าลงนี้ไป12 แวน skill van ทิ้งมือ1จน1บวก5,000ทิ้งคี โอเค battle แถวหน้าบวก4,000 12,000 van
1-2ไปนะ เป็น15ทิ้งไปเลย
เอา van ตี text van บวก5,000มี4ออเดอร์บวก1ได้จะเป็น โทษนะ22 26 3ได้ตี van
ปล่อยเลย
triple drive ฮิวได้
เลย
พลังให้ Accel ยังไม่ได้ที่3เลยแป๊บนึงได้ที่3ฟอนต์แถวหน้าหมื่น
โอเค
แล้วก็
เป็นหนึ่ง
โอเคคนนี้จะเป็น13 17 27 37ตี van
เด็กไปปล่อยเลยไม่ไหว
ผ่านเลยผ่านเลย
เมื่อกี้ไปฮะ
มือ7ใบ
เจ็ดไปแล้วก็ไล่เลย บอล เจ็ด สกิลบัตเตอร์เบส ทายตัว SL สกิลไบรอน
ได้เลย
สมบัติ ทิ้ง ตัวนี้ตัวสองใบ เป็น16สัตว์ข้าง
16ตีข้าง ไปเลย
เหลือกี่ใบครับมือกี่ใบ
มือเหลือ7ใบหน่อยดิ
ไป เก็บสกิล28เดี๋ยวเอาไป28 36 2ที่หลังได้ผม
47,000 2ได้
72 ทิกเกอร์ไม่ออกไม่เป็นไร
โอเค
33ครับ2ขีด
ให้เป็น4-2
โอเคผ่านเลย
สแตนตัวหนึ่ง ไอ้แอ็กเซล2จั่ว skill set order 1ใบจากมือได้ เซตเป็น คิดแป๊บนะ
อันนี้ผมขอถามนะครับ set order ที่เป็นเกรด3ที่แสดงทั้งหมดอ่ะมันใช้แค่เดียวใช่ไหมครับ
ได้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อ turn
โอเคเริ่มไป
set เป็นออเดอร์เกณฑ์หนึ่งแล้วก็จั่วหนึ่ง จากนั้น skill order เกณฑ์หนึ่งทิ้งมือหนึ่งจั่วทิ้งออเดอร์เกณฑ์สามแล้วจั่ว skill van ทิ้งมือหนึ่งจั่วบวก5,000ลงเกณฑ์สอง skill หนึ่ง counter blast order จากกองหนึ่งใบขึ้นมือได้หยิบ set order เกณฑ์สอง ตัด5ใบ1 2 3 4 5จากนั้นก็ set order เกณฑ์สอง จากมือนะอันนี้คือเล่นใน turn นะ soul blast จั่ว จากนั้น skill เกณฑ์หนึ่งเอาลง drop zone หงาย dam charge charge order แล้วก็ ลง skill 1 blast 1 soul เลือกคอลัมน์มาเจสยิงมาเจสทิ้งเลย
โอเคไม่เป็นไร
ลง ตอนนี้แถวหน้าบวกไปแล้ว6,000เทค ทิ้งมือหนึ่งจั่วหนึ่งบวก5,000คนนี้ไม่มี rear guard อีกฝ่ายเนี่ยอีกฝ่ายไม่มี rear guard ในคอลัมน์บวก5,000พอ มือไปเดียว battle เป็น31
เอ็ด
คนนี้ออกก่อนก็ได้ขอโทษ 13,000 18,000 บวก 6,000 24ตีแวน
24ตีไป28
คนนี้ตีจะอยู่ที่ คนนี้เอาคนนี้ก่อน คนนี้จะอยู่ที่14บวก 6,000 20ขอ 5,000
5,000 33
คนนี้จะเป็น20 25 31ตีแวน
อันนี้ปล่อยเลยทิกเกอร์หน่อยเกมมาเก็ต
โอเค
ขายแล้ว
เอาแวนตีเทคแวนบวก5,000มี4ออเดอร์บวก1ได้เป็น28,000 4ได้ตีแวนสกิลออเดอร์ แท็กลุกเรียกการได้กี่ตัวก็ได้ตามออเดอร์เซตมี4ใบลุก4ตัวแล้วก็ทุกตัวที่ลุกบวกคนละ5,000 5,000นะ5,000นี่เป็นหมื่นแล้วก็นี่เป็น5,000โอเคแวนตีอยู่ที่28,000 3ได้
ปล่อยเลย
triple drive draw trigger ตัวหนึ่ง
โอเค
พลังให้คนนี้ second check ไม่มี third check
มอส
ไม่มี1 dam
ดอแล้วแวนจั่ว28ใบ
อันนี้จะเป็น13 19 29ตีแวน
38 38ใช่
โอเคคนนี้จะเป็น14 19 29เอ้ย14 19 29 35คิดแป๊บนึงนะ เอาคนนี้ก่อน คนนี้จะเป็น20 25 35 41ตีแวน
48
skill เกณฑ์หนึ่งเมื่อ boost เสร็จเอาเข้า soul หยิบออเดอร์หนึ่งใบในหลุมขึ้นมือได้ หยิบออเดอร์เกรด3แล้วก็รุ่นตัวบวก5,000คนนี้บวก5,000จะบวกเป็น20,000แล้วก็คนนี้ตี13 33 40 skill ที่เมื่อตีทิ้งมือหนึ่งทิ้งออเดอร์เกณฑ์หนึ่งจั่วหนึ่งบวก5,000เป็น14 20 30 40 45ตีแวน
ปล่อยเลยเช็คเกมสอง
โอเคผ่านเลยไอ้คนนี้บวก 5,000มือตอนนี้มี6ใบ
มือกี่ใบ หกใบ ดายิงตัวเองเลือก
คิดแป๊บนึงนะ
เลือก
เลือกตัวนี้ เอ๊แป๊บนึง เลือกคนนี้
ได้ โอเค
โอเค
ขึ้นมือ คิวเบเบต ยิงแถวหน้าไอตัว
เอาตัวไหน
ยิงตัวไอตัวผู้ชายอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวเก็บระเบิด บวก18,000 28ครับจะไปการ
ไม่การหนึ่งดาเมจฟอนต์แถวหน้าหมื่น
46,000ครับ2กิ
เอาเลย
คีออให้พัฒนาเช็ค เช็ค 66,000 8 2คี
ไม่รับไม่การไม่ใช่ไม่รับไม่การดอมนางแวนจัว ไม่มีอะไร
ผ่านเลย
โอเคแล้วมันจัวหนึ่ง ไม่ไรอะไร เซตออเดอร์ โซบาร์ หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สอง เมื่อกี่ใบเอ่ย
เหลือ7ใบ
ฮะ อะไรนะ
7ใบ7ใบ
7ใบ หนึ่งสอง นี่ลุกเลยก่อน บอกหนึ่ง โอเค เช็คแวนทิ้งตัวบวก5,000ลง บาโซยิงคอลัมน์บาดักทิ้งเลย
พี่ตั้นพัฒนา
ก็ได้กดเช็คอะไร ตีแล้วตอนนั้นบวก6,000คนนี้บวก5,000 ตอนนั้น6,000แต่จะเป็น20,000ตีวัน
เมื่อเรากี่ใบ
เป็นเหลือ2ใบ
เหลือ2ใบ 28
โอเค อันนี้ก็20,000ตี van
โดนฉีกเลย โอ้โหที่ออก
อันนี้13 18 24ตี van
24ตีแวน33
โอเค van ตีบวก5,000บวก1ได้เป็น28,000ตี van skill order แซก ลุก4ตัว ทุกตัวบวกคนละ5,000 van ตีอยู่ที่28,000 3ได้
38ได้เดียว
triple drive ไม่มี ไม่มี ที่อยู่พลัง van อยู่ไม่ได้
หิ้วโอ้ตายครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ผมเก่งมากเลย ยอด
<laughs> ลุ้นเหมือนกันจบเด็ก
เก่งมากเลย
ให้เหลือ3ใบ